ภัยใกล้ตัวโดยเฉพาะ คุณผู้หญิงครับก็คือมีการ ตรวจพบ ว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นโรคมะเร็งปอดเนี่ยเพิ่มมากขึ้น เราก็มีแนวโน้มเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะมันก็เป็นปัญหาด้านสุขภาพที่น่าตกใจพอสมควรว่าเอ๊ะทำไมสถานการณ์ของโรคมะเร็งปอดในผู้หญิงเนี่ยที่ไม่ได้สูบบุหรี่นะถึงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นนะครับรวมไปถึงผู้ป่วยที่มีอายุ ค่อนข้างน้อยลงเรื่อยๆนะก็เกิดขึ้นจากหลายสาเหตุครับสาเหตุหลักๆก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างทีนี้มาดูจากสถานการณ์มะเร็งปอดในปัจจุบันนิดนึงแล้วกันว่ามะเร็งปอดเรารู้กันอยู่แล้วแหละมันมาจากการสูบบุหรี่นะครับก็มะเร็งปอดเนี่ยเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆนะครับแล้วก็มีผู้ป่วยทั้งทั้งโลกเนี่ยอยู่ประมาณสัก สองจุดสอง ล้านคนต่อปีนะครับแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยสูงถึง หนึ่งจุดแปด ล้านคนต่อปีอันนี้เกิดขึ้นจาก มะเร็งปอดนะครับแล้วก็ถ้าพูดกันแบบตรงไปตรงมาก็รอดชีวิตค่อนข้างต่ำครับ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประเทศไทยเองตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยพบผู้ป่วยใหม่รวมชายหญิงเนี่ยกว่า สองหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ คนเป็นมะเร็งที่เรียกว่า ทำให้มีผู้เสียชีวิตเป็นอันดับสอง แล้วก็ถ้าดูเฉพาะกลุ่มของผู้หญิงเนี่ยก็ต้องพูดว่า ในอีกหกปีข้างหน้าจะมีผู้ป่วย มะเร็งที่เป็นผู้หญิงเนี่ยรายใหม่มากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย คน นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างน่ากลัวนะจากเดิมอัตราส่วนเนี่ยมันจะอยู่ที่ สามถึงสี่ คนต่อหนึ่งคนหมายถึงว่าผู้ชาย สามถึงสี่ คนผู้หญิงก็จะเป็นมะเร็งปอดเนี่ยหนึ่งคนตอนนี้มันค่อยๆลดลงนะจากสี่เหลือสามจากสามอาจจะเหลือสองในอนาคตนะเพราะว่าถ้าสถานการณ์ของผู้ป่วยรวมอยู่ที่ สองหมื่น กว่าคนแล้วผู้ป่วยผู้หญิงอย่างเดียวหมื่นคนนี่ก็คือจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะแล้วก็พบผู้ป่วยเนี่ยที่เริ่มมีอายุที่ค่อนข้างต่ำลงตั้งแต่ สี่สิบ ปีนะครับสาเหตุมาจากอะไรบ้างมาดูกันนิดนึงแล้วกันว่าสาเหตุหลักๆนะ แปดสิบถึงแปดสิบห้า เปอร์เซ็นต์ เอ่อ แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงมาจากการสูบบุหรี่แล้วก็ควันบุหรี่มือสองก็คืออยู่ในครอบครัวหรือว่าอยู่ใกล้ชิดคนที่สูบบุหรี่นั่นเองนะครับ รองลงมาก็คือมลพิษทางอากาศโดยเฉพาะ พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่ง ก็เดี๋ยวพอหมดหน้าฝนเข้าหน้าหนาวก็มาอีกแล้วนะ แต่ก็ไม่แน่นะปีนี้อาจจะน้อยลงก็ได้นะเพราะว่า ข้าวโพดนำเข้าจากอเมริกาได้แล้วก็อาจจะ อาจจะ ไม่ซื้อข้าวโพดในบริเวณแถวนี้แล้วนะไร่ข้าวโพดอาจจะน้อยลงก็ได้นะใครจะรู้อ่ะ ก็ปัญหาหลักๆก็มาจาก พี เอ็ม สองจุดห้า ครับแล้วก็อีกอันนึงซึ่งเป็นภัยใกล้ตัวเรียกว่าก๊าซเรดอน ซึ่งเป็นก๊าซกัมมันตภาพรังสีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่มีรสเกิดจากการสลายตัวของ แร่เรเดียมซึ่งซึ่งพบอยู่ในหินแล้วก็ดินทั่วโลกเลยนะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่มันต้องเจอทีนี้อาจจะต้องไปมีเครื่องตรวจนะตั้งตามบ้านหรือในบ้านเนี่ยเพราะบางทีเราเนี่ย มีสีทาบ้านมีเฟอร์นิเจอร์มีอะไรเงี้ยแล้วมันมีแร่เรเดียม ระเหยออกมาหรือว่าปล่อยออกมาเนี่ยเราก็สูดดมเข้าไปก็อาจจะเป็นภัยได้เนาะเพราะผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านมากกว่าผู้ชายใช่ไหมมันก็อาจจะมีมีความกังวลเรื่องพวกนี้เพิ่มขึ้นทีนี้ก็ต้องไปตรวจกันดูนิดนึงแล้วกันนะว่าเรามีของที่ไป สร้างไอตัวก๊าซ เรดอนมากน้อยแค่ไหนนะบางทีมันก็มากับสิ่งที่เป็น เขาเรียกว่าของใช้ใกล้ตัวละกันนะทางด้านพลเอกรองศาสตราจารย์นายแพทย์ นายรัตน์ประประสงค์สุขอายุรแพทย์สาขามะเร็งวิทยาโรงพยาบาลพระมงกุฎเนี่ยก็ออกมาเตือนแล้วก็ให้คำแนะนำในการคัดกรองกับผู้ป่วยครับเพราะบอกว่าโดยปกติผู้ป่วยมักจะไม่สังเกตตัวเองครับก็คิดว่าแค่ไอหรือไม่สบายหรือว่าเป็นอะไรที่สามารถหายได้เองแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกก็ได้อย่าปล่อยให้อาการรุนแรงครับเพราะโดยส่วนใหญ่มักจะมาตอนที่อาการรุนแรงแล้วมันรักษาได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นมาดูนิดนึงว่ามันมีการคัดกรองแล้วก็สังเกตยังไงบ้าง ทางด้าน วินิจฉัยหรือว่าการตรวจรักษาเนี่ยบางทีก็จะใช้วิธีการทำ ซี ที scan ที่เรียกว่า low dose ซี ที scan นะครับก็เป็นวิธีคัดกรองนะโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงที่อายุเกิน ห้าสิบห้า ปีถ้าเกิดว่าเราอายุมากกว่า ห้าสิบ ปีเนี่ยก็ควรที่จะต้องใช้วิธีการ ซี ที scan นะถ้าเกิดว่ามีปัญหาเรื่องการหายใจเรื่องการเจ็บหน้าอกหรือว่า อยู่ใกล้ชิดกับครอบคนในครอบครัวที่สูบบุหรี่นะหรือว่าสัมผัสกับมลภาวะหรือมลพิษทางอากาศเป็นประจำอันนี้จำเป็นครับที่จะต้องตรวจ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการตรวจหายีนผิดปกติที่ว่าที่เรียกว่า อี จี เอฟ อาร์ ซึ่งพบสูงถึง ห้าสิบเจ็ดถึงหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้ป่วยมะเร็งปอดแปลว่าถ้าเกิดตรวจเลือดนะแล้วก็พบ ยีนชนิดนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสไงว่าเราเนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งปอดได้ซึ่งมะเร็งปอดชนิดนี้เนี่ยหรือที่เรียกว่า เอ แอล เค เนี่ยจะพบอยู่ประมาณสัก ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในผู้หญิงที่ไม่สูบบุหรี่แล้วก็อายุน้อยก็จะช่วยให้มีการเตรียมการรักษาได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้ยาที่เขาเรียกว่ามุ่งเป้าหรือว่า targeting therapy ได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็อัตราการตอบสนองมันสูงไง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ผลข้างเคียงเนี่ยมันค่อนข้างน้อยกว่าการทำเคมีบำบัดเพราะการทำเคมีบำบัดเนี่ยมันทำลายเซลล์ดีด้วยนะครับแล้วก็ใช้ค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงไอ้ตัว ยีนที่เรียกว่า อี จี เอฟ อาร์ เนี่ยมันเป็นการกลายพันธุ์ครับของยีนที่ควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งนั่นเองนะถ้าเกิดว่าเซลล์เติบโตผิดปกติจนกลายเป็นมะเร็งเนี่ยก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะพบในมะเร็งปอดชนิดที่ เราพูดถึงนะครับก็จะพบกับคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่แล้วก็เป็นผู้หญิงแล้วโดยเฉพาะชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือ คนที่อยู่ในละแวกแถวนี้แหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญครับหมั่นสังเกตตัวเองแล้วก็ลดความเสี่ยงนะถ้าเกิดว่าอยู่ในครอบครัวที่มีคนสูบบุหรี่ก็อาจจะต้องพูดคุยกันเนาะให้เขาลดหรือว่าแยกออกไปจะได้ไม่ต้องกลายเป็นการสูบบุหรี่มือสองนะครับก็อันนี้ไม่ได้เตือนแค่เฉพาะเด็กเนาะก็เตือนไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงด้วยเตือนเด็กด้วยนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับแล้วก็การป้องกันยังคงสำคัญที่สุดครับด้วยการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเลิกสูบบุหรี่หลีกเลี่ยงมลภาวะหรือมลพิษทางอากาศแล้วก็ตรวจสุขภาพประจำปีอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พึงจำจำเป็นที่จะต้องทำนะครับการเอ็กซเรย์ปอดก็เป็นการคัดกรองเบื้องต้นที่ควรจะทำนะครับ อ่ะโอเคครับก็ผ่านไปสำหรับเรื่องแรกนะมาดูเรื่องที่สองนิดนึงแล้วกัน
สเปรย์แอลกอฮอล์คุโมะปกป้องมั่นใจปลอดภัยทั้งครอบครัวทำจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวผมนะครับมักจะพกรุ่นนี้ครับ ห้าสิบห้ามิลลิลิตร ไว้เวลาพกพาขึ้นเครื่องครับก่อนทานอาหารผมก็จะพ่นที่มือแบบนี้จะได้มั่นใจว่ามือสะอาดพร้อมที่จะหยิบอาหารเข้าปากได้ครับและที่สำคัญครับรุ่นใหม่ของเราสามารถที่จะคงคุณภาพได้นานสูงสุดถึง หก ปีจะได้มั่นใจว่ายังคงคุณภาพเหมือนเดิมตลอดการใช้งานครับสนใจสามารถซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ในแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มครับ